วันนี้มาทำกล้วยบวชชีกันค่ะ นำกล้วยไปต้มให้สุกก่อนนะคะ กล้วยที่นุชใช้วันนี้จะเป็นกล้วยที่สุกห่ามค่ะ กดดูจะยังมีความแข็งๆอยู่นะคะ เวลาต้มก็ต้องต้มนานหน่อยค่ะ จะได้เนื้อกล้วยที่มีความหนึบหนับ กล้วยจะต้องต้มให้สุกดีนะคะ ถ้าสุกไม่ดีหรือว่าต้มไม่นานอาจจะทำให้กล้วยของเรานั้นมีความฝาดค่ะ เพราะว่ากล้วยที่เราใช้เป็นกล้วยห่ามนะคะ เมื่อต้มเสร็จแล้วนุชก็มาพักไว้ก่อนให้เย็นนะคะ แล้วก็มาปอกเปลือก ถ้าชอบเนื้อสัมผัสแบบนุ่มละมุนก็ใช้กล้วยสุกไปเลยนะคะ ช่วงนี้ที่ตลาดมีกล้วยขายเยอะมากเลยค่ะ ราคากล้วยน้ำว้าก็ดีด้วย พ่อบ้านซื้อมาวันนี้ลูกใหญ่เท่าฝ่ามือเลยค่ะ ปกตินุชก็ชอบกินกล้วยต้มอยู่แล้วนะคะ กล้วยที่เอามาต้มก็จะเป็นกล้วยที่ยังไม่สุกดี หรือว่าลูกที่กำลังออกเหลืองเขียวมีเขียวปนอย่างนี้นะคะ เวลาต้มออกมาแล้วจะมีความหนึบหนับรสชาติอร่อยดีค่ะ วันนี้ลองมาทำกล้วยบวชชีแบบง่ายๆ ใส่กะทิให้เข้มข้นหวานๆมันๆกันค่ะ นุชว่ากล้วยบวชชีเนี่ยเป็นของหวานที่หาทานได้ยากค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำขาย แต่ก็เป็นของหวานที่ทำง่ายขั้นตอนไม่ยุ่งยากซับซ้อนเลย เมื่อปอกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นุชก็จะนำมาผ่าครึ่งลูกนะคะ เพราะว่ามันลูกใหญ่ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็หั่นตามชอบเลยนะคะ จากนั้นใส่กล้วยลงไปในหม้อเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลกรวดตามชอบเลยนะคะ ชอบหวานมากก็ใส่มาก ถ้าชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยค่ะ ชอบน้ำตาลกรวดตรงที่ไม่หวานแหลมแสบคอนะคะ หวานแบบละมุนละมุนค่ะ ทานง่ายดี ตามด้วยน้ำกะทิค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปให้ท่วมกล้วยเลยนะคะ ถ้าชอบน้ำเยอะก็ใส่กะทิเข้าไปเยอะๆหน่อยค่ะ กะทิที่ใช้วันนี้นุชก็ใช้เป็นกะทิชาวเกาะนะคะ เสร็จแล้วนุชก็จะแยกตัวที่เกาะติดกันนะคะ ให้ออกจากกันค่ะ เวลานำไปต้มจะได้เข้าเนื้อเข้าหนังดีนะคะ น้ำกะทิจะได้ซึมเข้าไปในกล้วยได้ง่ายๆ ใส่ใบเตยลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ตั้งไฟกลางไปเลยนะคะ ตั้งไฟกลางให้ร้อนค่ะ คนไปเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำตาลกรวดของเรานั้นละลาย ไม่ต้องตั้งจนกะทิเดือดนะคะ เอาแค่น้ำตาลละลายก็พอแล้วค่ะ จริงๆแล้วตั้งกะทิกับน้ำตาลให้เดือดก่อนก็จะดีนะคะ หลังจากนั้นแล้วค่อยใส่กล้วยลงไปค่ะ สีของกะทิจะได้ไม่คล้ำมาก เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ก็ยกลงค่ะ เท่านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะตักเสิร์ฟได้แล้ว ทานแบบอุ่นๆก็อร่อยนะคะ หรือว่าจะทานแบบแช่เย็นก็อร่อยเช่นกันค่ะ เนื้อของกล้วยก็จะหนึบหนับมากยิ่งขึ้น รสชาติของกล้วยบวชชีวันนี้ก็คือมีรสชาติที่หอมหวานละมุนค่ะ เนื้อสัมผัสกล้วยก็หนึบหนึบกำลังดี น้ำกะทิก็หอมมันเข้มข้นมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนในครอบครัวสำหรับเมนูวันนี้ กล้วยบวชชี บวชด้วยน้ำกะทิและน้ำตาลกรวดแบบง่ายๆค่ะ